นั่นลูกก็ยัง
เอานี่ครอบครัวห้างเลยล่ะครับพี่น้องครับ
แล้วนางก็นั่นลูกก็
แล้วมีสองเพจ
เออ
ยังสวยอยู่คือเก่า
อยู่ในร่างเดียวกัน
คอยเขาก็ลงคลิปแล้ว ไทยว่าท่านหมู
ได้แต่ก็รักมาคือเก่า
ได้สักคลิปเลย
วันนี้เรา
โอ้ได้สี่คลิปหนึ่ง
ทำลายสถิติครับ
ได้สี่คลิปถ่ายมืดมือ
อย่าว่าเดี๋ยวสี่ขีด
โอ้ยอย่าว่า
นี่เลย
บ่เสีย
เจ้ายางอยู่มืดมือจะสิได้
เนาะ
บ่เสีย ผมเห็นอัพ
มันลงบ่ได้
ผมเห็นอัปเดตตลอด
เนาะ
ผมนอนซ้อมอยู่
สิบนาทีอัพเทือ
ข่อยนอนมาได้หูเมียคือเบิ่งกับพยการใช้ถือกล่องเวิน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 อยู่
สี่คลิปบางชั่วโมงที่แล้วนี่ไหม
แมน
โอ้ย
เนี่ย
ชั่วโมงเดียวที่คลิป
ไปไหน
เล่าหายบ่ได้นี่อยู่แล้วถึงเล่าหายเบิด
บ้านนี่ ไปถ่ายหนางานนะบัด
เออไป
เพราะว่าบ่ทันได้ออกหนางาน
ไปไหม
เอาไปก็เรื่องของกูตัวเนาะ
เอาพ่อกานต์ชัย
เสือกทำไมล่ะ
เอา
เด็กน่าเสือ
คูเปอร์เป็นหลานรักแล้ว
เอาไปไปมามา
ไปเล่นเล่น
ตามมา ขึ้นรถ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 
งานคือกันเลยว่ะแม่ปุ่น
เขาสิโอนมาให้สี่แสนไปซื้อที่ดินอยู่
ปาด
แต่ว่าเราตายแล้วไม่ได้โอนไม่ได้โอนสามเสียดายให้
ได้
วาสนาเนาะ
เริ่มบ่ได้โอนวาสนาไหม
เสียดายเนอะ
โอ้ย
ก็ทักมาว่าจะโอนให้สี่แสนไปซื้อที่เหรอ
เออ
ชอกตายแล้วตาย
หาเงินบ่ทัน
หาเงินบ่ทัน
เรื่องใหญ่เดี๋ยว
บ่แล้วเป็นแล้วเป็น heat stroke ไหม
โอ้เออโลกิตตก
แล้วเป็น heat stroke
ฮิสโต
เออ
แล้วเป็น heat stroke แล้วบ่ได้ทีทำไม
ฮะฮิโตะมันฮิโตะ
เป็นหยังก่อ
อะไรฮิโตะ
โชคดีได้ไหมพวก
เอาเอาเบียร์มา
พันแก้ว
แถวส่วน
เอาเดี๋ยวอุ๊ย
เจอปะ
มันเก่งมาแล้วมันเก่ง
เร็วๆเราสิคัดฟันไหนนั่นเราสิใส่ไหมคัดฟันไหน
มันเก่งมาแล้วตายมึงตาย
เราไปมาหอนกันก่อนมันดังไม่ใช่
ไม่กันไป
ดังแล้ว ถ้าเจ้าแห้งอันนี้คนดู
หรือประมาณ
มามามาบอกโอ้ยสุรสที่ใส่ร้ายแต่
บ่แม่นชูรสรสดี
แต่หลายหลายๆมันค่อยเบิด
วันนี้มีลาบหมู
โอ้ยบ่แม่น
เขาครัวตัวน่ะ
หมูหรือไก่หมู
ข้าวคั่วโอ้ยรสดีจังได๋เด้อ
หมูลาบ
ลาบหมูวันนี้ที่ครั้วได้ลาบ
โอ
วันนี้ลาบหนูนะครับ
หมู หมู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 
ลาบหนู หลังจากที่เรากินไก่มานาน
โอ้โห
โอ้ในใจล้วนๆ
ตอนนี้จะช้าหน่อยเพราะว่าหมูกำลังชำแหละมาสี่โมงเย็น
โอ
โอ้
เออ
หมูสดๆแล้วใช่ไหมนี่
หมูสดๆเลยค่ะ
ปาดขาหลังมาก่อนขาหน้ายังอยู่อยู่
นอนรอหลังจากที่นอนรอร้อนๆไปนาน
อืม
เรามาส่งสี่โมง
โอ้
สิบหกนาฬิกาก็เพิ่งทำเลยยังไม่เสร็จ
หอมมากเลยอ่ะ
สุดยอดครับสุดยอด
หอมข้าวคั่วมากเลยอ่ะ
ขอบ ขอบคุณ
วันนี้เราโชคดีนะครับ เพราะว่าน้ำไม่ไหลแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณว่าพระเจ้าน้ำมาให้อยู่นะ
เราโชคดีมากเลย
นี่แล้วได้อาบน้ำแล้ว
คะ อืม
อาบแล้วกันบ่แล้วคือเก่า
คอยอาบแล้วแล้วพอดีน้ำเศร้าไหล
เอาสิ
เออสี่โมงครึ่ง
มื้อนี้
ฉันอาบน้ำ
เขาปล่อยสี่โมงสี่โมงครึ่งเขาปิด
จอกว่าคันหนึ่ง
บอกแล้วเอาสองถังแล้วมาเอาสองถังน่ะเท่านั้น
นี่ดิ
จอกว่าคันหนึ่งใส่เวลาเคยชั่วโมงค่อยอาบน้ำแล้ว
เคยเนี่ยอยู่กว่าอาบแล้วพอดีน้ำเศร้าไหลเลย
นี่เอาน้ำแข็งมาอาบ
ยังไม่ได้เอาเด้
มาบอกมา
น้ำเลยนะ
โอ้กระเป๋าออกมาลูก
คุณน้ำมาเซน
ออกมาพี่
นี่ไอ้ซื้อน้ำแข็งมาอาบน้ำไม่หอนนะสิ
แม่นอยู่ซื้อซื้อน้ำขวดหนึ่งเออแม่น
เฮ้ยอยากก็ซื้อน้ำขวดหนึ่งอาบน้ำ
โอ้ยประหยัดค่ะ
บ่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 ติด
แต่ล้างหน้าก็บ่พอ
อ้าวนั่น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 ย่างเลาะเพิ่นสิพาย่างแล้ว
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ขบวนนี้เขาต้องไปเป็นขบวน
ต้องแห่
เล่หมาหมาเล่มาเอาหมา
มาใครแหละ
นู่นเอาไปให้อีเสื้อขาวๆ
อันนี้เป็นรายการพ่อกานต์ชัยพบปะประชาชนนะครับผม หลังจากที่เพิ่นได้รับเลือก
ประโยชน์เอาสมัยนี้จากข่อยแน่นี่
เดินตามตำรวจเดินตาม
เดี๋ยวเอายับยับเข้ามา
พี่น้องเบิ้ง
เออ
ยับเข้ามาใกล้ๆกัน
เออ
กูจะบอกว่า
ถ่ายคลิปอ้วนถ่ายปกให้เนี้ย
กูจะบอกว่า ทายหาแม่สูติ
ถึงได้
กระทายหาแม่นี่แหละกับแม่กับทั้งพ่อทั้งแม่อยู่น้ำกันนี่
เออ
เออ
บัตรบัตร
แต่ว่าพ่อทุกคนเป็นผู้ใดทุกคนยังไม่รู้
บัตรมันนั่น มันแต่ย่ำแรง
โอ้ยยามเช้าบ่ได้สิมาตากแดด
โอ้จำสาวกับตากแดดตัวน้อยบนหนาแหละปีปี
พ่อเห็นเมืองไทยคลิปโทรศัพท์จนว่าฮ้อน ลงคลิปก็ว่าได้
เป็นหยัง
เขาเผยความลับแล้ว
ฮะ
เขาจังบ่ได้เว้าอีหยัง
เออ
อาศัยว่าเจ้าเว้าผู้เดียวแล้วเพิ่น้
โอ อีหลีติ
แมนอีหลีเด้พอหยุด
แมน เขาไปสวนข่อยมาอยู่สองสองเชียงสามเชียงก็ว่า
แมนอีหลี
มันหา
ไปยางน้ำกัน
มันหากินง่ายปานนั้นติซุ่มที่ปอบ
เออ ไม่ยังไรยางไปใส่แล้วก็ถือว่าเขาแล้ว
อันนี้เขาติดตามเท่าไหร่ล่ะนี่
สองพัน
สองพันอันนี้อ่ะเขาติดตามเท่าไหร่
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
แมน
หมื่นกว่าครับ
หมื่นกว่า อันนี้ช่องเก่าหรือช่องใหม่
ช่องใหม่ครับโลโก้ซาบนลำเพลิน
ช่องใหม่
แสนสองห้าพัน
Official ครับ
แสนสอง
เสียนหมื่นเก้า
เก็บพุละบาท วิวละบาท
โอ้โห
ไม่รู้เรา
จ่ายมา
เอาผู้ติดตามคนหนึ่ง
พี่น้อง
เออคนละบาท
ปล่อยมาท่านมีผู้ติดตามอยู่
คนละบาท
สำหรับคลิปนี้กับฝากก็เลย
ไปแล้ว รู้สึกว่ามันมันหนักว่านี่มันหนักว่านี่มันหนักอยู่มันหนักอยู่นะ
ไม่อยากเสียไม่อยากเสียพี่โรบาทมันยังออกก้อนมูอะไรอีกเนี่ย
คนละบาทคนละบาท เฮ้ยเฮ้ยคนละบาทแม่
เออ
วิวระบาด
เดี๋ยว
เออ
เอามามาจ่ายคนละบาท
มันเป็นทางผ่าน
เออ
เออ
เออเอา
มันเป็นทางผ่านมาถ่ายคลิป
เออ
ป้าดเพิ่นเอาเอา
อาจารย์จันมาได้อาจารย์จันมาดิสวัสดีครับ
ป้าดเอาตาตาป้าด
โอ้จตุคามมาแต่ใส่
ศิลปินจาก
จากแซว
คอกงัว
กูของ
โอ้
เฮ้ย
ป้าดมึงจะบอกกับซบกับหน้าตาแล้วไร
เขาเอิ้นว่าหยังก่อนนะ
โอ้ย
เรากดแล้ว
ข้าไฟบ่แม่นบ่
พ่อเดี๋ยว
อีกเรากดแล้ว
เดี๋ยวมึงจะบอกของว่าสมกับหน้าตาแล้วไร
คือว่าจังซั่น
คือคนเลี้ยงกล้วยนี่แหละ
เขาเอิ้นหยังข้าบ่อยบ่ข้าบ่อย
ครับผมบอครับ
หยังสัตว์
นี่แล้วลองเพลงม้วนมวน
เข้าบ่อย
ผู้ใด
แล้วลองเพลงม้วนมวนเออแล้วมาลองเพลงไหม
ผู้ใด
อันนี้
บ้าเราจะนอนอยู่ข้างพงเลยอ้าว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 จะเรียนหรอกขยันพูดซะด้วย
บอกดูดูปากเกือเขาบอกดูดู
ไปก็ได้ไปเลยไปเลย
เฮ้ย
เลี้ย
เอาไปเซ็นเลยเหรอบอก
นี่นี่แหม่
ไอ้นั่นเลยก่อน
สายดีว่ะ
ว่าแต่แล้วว่าแต่แล้วสิถามยังอะเอออะเอออะอะ
เออ เออ เออ
เดี๋ยว
นี่หยังฟ้า
มึงห้ามไปกูเราก่อนมึงจะไป
เอ้ย
ดึกดึงเสียแล้วดึกดึงเสียแล้ว
เดี๋ยว มึงห้ามไป
โอ้เดี๋ยว โอ้มีแต่ผู้ไปไหม
เขาไปหัวแล้วเดี๋ยวพ่อ
เออ อีกทีนาทีมันจะไปเออว้าวว้าวให้พอแน่ว้าวแน่
เออเอาเอาเอา เออเอาเออ
สิโต๊ะแตกอะ
แล้วปล่อยพอแน่แล้ว
เออ
หัวอะไรสิโต๊ะแตก
ปล่อยพอแน่อีกทีนาทีจะไป เอออ่ะพี่น้องครับอย่าลืมมามวนน้ำกันครับมาแรกครับ
โอ้หายกินจังจีตัวนี้
ฮ่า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 เราอยู่ที่
บ่ได้บังคับบ่ได้ดอกเออบ่ได้บังคับนะ
บ่ได้ว่าครับเออกูดึงกูดึง
เราอยู่
กูดึงใบยางแหนนเลยมันจะไป
เออ
เราอยู่ที่วัดไซมงคลนะพี่น้องคะ
ไหน เอาไปใช้มงคล
เอาเมืองพี่น้องนี่
บ้านปราสาท
นี่ เมืองพี่น้องนี่
ตำบลปุโพ
เออเออ
เออ
ตลาดพัว
ตลาดโพบุโพมันใส่อีก
อำเภอ
เออ
ตลาดพัวไหม
ตลาดพวกบุพโพแมง
ตลาด
เอามันขืนแน่พี่เพจมัน
ตลาดพัว
ตลาดโพ
ขืนขึ้นปูโพ
เออ เอาเอาเอา
เดี๋ยว
โพ
ข้าวพี่น้องก็เบิ่งขาด
เว้ย
เดี๋ยว
ไปท่องบุโพมาเลย
อำเภอละหมาดจังหวัด
มึงมึงมึงมันจึงแขนไว้
บ่ได้ไปแล้วมึงไปของแปม
เออ
เที่ยวกันที่แล้วเนาะ
เฮียปั๊มแปม
ถ้าอยากว่าเนี่ยคนอื่นไปเบิดเหลืออยู่สองคนนี้เออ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 กูเบื่อเนี่ย
เออเพลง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 
ไม่ใช่บ่ได้ช่วยใครเนี่ย
ระวังเออระวังวนระวังวน
ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่บ่ได้แล้วเราบอกว่าอีก
เอาไปไปสิครบแล้ว
ไปให้พี่น้องว่ากันเก็บต่อไปครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวของฉันโอ้กูเบื่อเอาไปกินต่อไปครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องวันและเพื่อน Official ครับเอาเอาเอาจวดพี่น้องจวดเอาโหลดคลิปครับโหลดคลิปไอ้โหลดคลิปอ่าลงงงงงงงเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่าช่วงนี้ มันมันอยู่ เพราะว่ามีมีเฮียนแล้วก็ได้เฮียนเฮียนเออมันมันเอาพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ครับ
บัดเทื่อข่อยมีแล้วข่อยคือบ่มันข่อยยังปั่น
เอากันอุ้ยไอ้กับมีแหล้วเนาะคันคันใส่ผู้เบิดกับแบงมาพี่ได้เด้วยขอบคุณครับ